สวัสดีครับ อยู่ช่องเสี่ยพจน์พาลุยนะครับ วันนี้เราก็ มีงานใหม่ครับ มี ลูกค้ามาสั่งให้ทำสแลงครับ มาดูวิธีการทำสแลงกันครับ ว่าจะเป็นยังไง ว่าทำแบบไหน อันนี้มีดครับ ขึ้นมีดขึ้นรูปทรงใหม่เลยครับมีดนี้ ก็ประมาณนี้ครับ วันนี้อากาศดีครับ ฝนครึ้มๆ เหมือนจะตกแล้วครับ ใกล้ละใกล้เข้ามาแล้ว อากาศเย็นทำได้นานครับ อ่าครับ เดี๋ยวเราผ่าสแลงกันครับ
ตรงกลางนั่น เต็มหน้าของเลย
ได้ จัดให้ จัดให้ ขาดไหม
อืม นี่ก็ถือด้วย
โอ้ นี่ก็ผ่า ผ่าอีกรอบหนึ่งครับ อันนี้ใช้วิธีบ้านๆครับ ไม่มีเครื่องทุ่นแรงครับ ใช้ฝีมือล้วนๆ อันนี้ก็ตั้งกล้องไว้ให้ ดูนะครับ เพราะว่าผมจะเป็นคนตัด อันนี้ก็เป็นคมมีดนะครับ คือเราเผาใหม่หมดทำใหม่หมด แบบนี้จักบาทพ่อ
เก็บรอยเลย
อ๋อ นี้ขึ้นรูปใหม่หมดอะไรหมด คิดพิเศษครับ หนึ่งร้อยบาท จัดทรงใหม่ครับ มาดูกันครับ นี่ครับ นี่จะเป็นสแลงใหญ่นะครับ อันนี้ที่ผมถือคือทำเป็นสแลงเล็กครับ อันนี้ก็ ฝีมือ ช่างทำครับ อันนี้เป็นตัวเล็กครับ สแลงตัวเล็ก แต่ก็ เหล็กหนามากก็ไม่ค่อยดีครับ เราตัดลำบากครับ ถ้าเป็นเด็กเหล็กแหนบรถนะครับ ก็จะใช้ไม่ใช่เหล็กแหนบบรรทุกนะครับ เป็นเหล็กแหนบตัวบนครับ เพราะเราไม่มีเครื่องตัด เราต้องใช้ตัดกันแบบที่ ที่เห็นกันนะครับ
ผมเดี๋ยวจะเก็บมันเดี๋ยวเนาะ
ก็จะยังตัด
ยาวพอที่เดียว ตัดเข้าเลย
โอ้
ไปไปตัดเลย
มาอีกทีครับ มา เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆ นี่ แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็จะทำแบบว่าเขาสั่งมา ทำเป็นพิเศษให้ทำเป็นแบบเสียมไปเลยครับ จอบเสียมไปเลย ใหญ่ๆ แล้วก็จัดให้ครับ จะตีให้เป็นแบน อ่ะนี่ก็เสร็จเรียบร้อยไปหนึ่งข้างครับเหลืออีกหนึ่งข้าง อ่า อีกหนึ่งข้างก็คือทำเป็นแบนๆไปเลยครับ เอาไว้สับครับ นี่ก็เราก็จะจัดส่งครับอีกนิดนึง ครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องเสี่ยพจน์พาลุยให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ